สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้ไปออกรอบที่สนามกอล์ฟธนาซิตี้มาครับ ได้สกอร์ที่ดีที่สุดที่ตีที่นั่นเลยครับ คือ แปดสิบห้า นะครับ ก็เลยจะพูดอะไรที่มันเกี่ยวกับกอล์ฟแล้วก็นักขายนะ ผมเอาลูกค้าไปออกรอบมา และบอกเลยว่าพูดมาหลายคลิปละ อยากเป็นสุดยอดนักขายนักธุรกิจ ควรไปเรียนกอล์ฟนะครับ แล้วก็ไม่ต้องบ่นนะว่าเอ้ยไม่มีเงินแบบโอ้ยกีฬาคนรวยอะไรเงี้ย คือลิจะเป็นเซลล์อ่ะมันก็ต้องขายให้ได้ค่าคอมเยอะๆนะครับ ลงทุนกับตัวเองนะ มันก็เป็นกีฬานะ ได้สุขภาพได้เรื่องของธุรกิจเนี่ยไม่ดีเหรอ ลงทุนเรียนหมื่นหนึ่งได้เงินล้านหนึ่งเอาเปล่านะ ก็เลยอยากจะพูดว่าทำไมกอล์ฟถึงทำให้คุณเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นนะครับ เป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จง่ายขึ้นนะ อันดับแรกเลยครับ ความสัมพันธ์ครับ และการสร้างความสัมพันธ์ คืออย่างที่บอกกีฬากอล์ฟเนี่ย มันต้องมีตังระดับหนึ่งนะ มันก็เลยสกรีนคนไปค่อนข้างเยอะ ลูกค้าเองก็เลยไม่ต้องพูดถึงไง คนที่จะเล่นได้มันก็ต้องตำแหน่งใหญ่ๆใช่ปะระดับผู้มีอำนาจ เงินเดือนสูงๆอย่างเงี้ย ซึ่งอำนาจในบริษัทก็เยอะนะครับ ถ้าเกิดเป็น B2B แล้วก็ไปถึงเจ้าของเลยนะครับ เหมือนเป็นไฟบังคับอะนะ ยิ่งยุคนี้ผู้บริหารก็จะอายุน้อยลงเรื่อยๆครับ หรือว่าพวกทายาทธุรกิจอย่างเงี้ย เขาก็จะมีทักษะในการตีกอล์ฟอยู่แล้วนะครับ ทำให้สามารถที่จะเชิญไปออกรอบง่ายนะ แล้วด้วยความว่ามันนอกห้องออฟฟิศอะ มันนอกห้องสี่เหลี่ยมอะ มันไม่ต้องทางการมากใช่ไหม มัน relax บรรยากาศมันโอเคนะครับ ก็เลยเป็นอะไรที่สร้างความสัมพันธ์ได้แบบรวดเร็วมากเลยนะ คือแค่เชิญไปแล้วถ้ารู้ว่าลูกค้าชอบตีเนี่ย คุณก็เชิญไปสนามดีๆ ห้าดาว รับรองเลยครับ รู้จักกันไม่นานเนี่ย เขาตอบรับแน่นอน ดีกว่าไปกินข้าวเย็นหรือว่าพาไปตีหม้อแบบนั้นนะซึ่งมันเหมือนพาลูกค้าไปผิดศีลข้อสามมากกว่านะ ไม่ค่อย work แต่กอล์ฟนี่มันโอเคไง ดูดีกว่ามากเลยนะครับ ต่อมาอย่างที่สองครับ คือเรื่องการสังเกตนิสัยใจคอทั้งลูกค้าแล้วก็ตัวคุณเอง กอล์ฟมันอยู่ด้วยกันห้าชั่วโมงอะ สี่ห้าชั่วโมงโดยประมาณเนี่ย มันก็เลยได้เห็นหลายๆอย่างในการเล่น แล้วมันเป็นกีฬาที่สนามมันกว้างนะครับ อุปสรรคก็เยอะนะครับ แต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะ มันก็เลยเป็นอะไรที่เห็นไง ความนิ่ง การวางแผนหรือว่าการควบคุมอารมณ์นะ คือไม่ได้บอกว่าลูกค้าไม่ดีนะ เช่นแบบเป็นคนอารมณ์ร้อนอย่างเงี้ย อาจจะเป็นคนใจร้อนเนี่ย คือเขาอาจจะเป็นสไตล์แบบกล้าได้กล้าเสียอย่างเงี้ย เออ มันก็อ่านได้หลายอย่าง หรือเป็นคนที่เล่นอย่างรวดเร็วตัดสินใจ ไวไม่ต้องแบบช้าอะไรเงี้ยก็หมายความว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เฉียบขาดตัดสินใจค่อนข้างไวนะหรือบางคนก็คือวางแผนเล่นช้าๆนะตีก็คือไม่ต้องแบบ บุกบู๊อย่างเงี้ยคือกอล์ฟมันไม่จำเป็นว่าเฮ้ยมึงต้องตีไกลที่สุดแล้วก็เอาน้อยที่สุดไป on ไปอยู่บนกรีนอย่างนั้นนะมันเล่นได้หลายท่ามากครับบางคนก็ไม่เสี่ยงหรือบางคนก็ชอบที่จะบุกอย่างเงี้ยก็เห็นว่าเออนิสัยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ทำให้เราได้ปรับสไตล์นะครับแล้วมันก็จะได้ดูวิธีการในการทำธุรกิจเนาะสมมติกลับไปที่ออฟฟิศเนี่ยลูกค้าที่สไตล์กล้าได้กล้าเสียเนี่ยอาจจะต้องแบบ เออทำงานให้มันเร็วแล้วก็ให้เขารีบตัดสินใจได้เลยอย่างเงี้ยหรือคนที่ชอบวางแผนคิดอะไรรอบคอบเนี่ยเออเราก็ต้องหาข้อมูล backup support เขาจนเขามั่นใจเห็นปะมันทำให้การเจรจาธุรกิจอ่ะมันง่ายนะเพราะว่าเราไปเห็นนิสัยเขาแล้วนะครับ ต่อมาอย่างที่สามครับคือ เรื่องคุณภาพของเวลานะครับที่อยู่ร่วมกัน คือไปเที่ยวไปปาร์ตี้อ่ะลูกค้าจะไปสนใจอย่างอื่นดนตรีบ้างผู้หญิงบ้างใช่ไหมเมาบ้างไม่ได้สนใจอะไรคุณแต่กอล์ฟอ่ะมันเหมือนมันต้องอยู่ด้วยกันมีแค่คุณลูกค้าแล้วก็แคดดี้ซึ่งแคดดี้ก็คือคนแปลกหน้าเนี่ย ลูกค้าก็ต้องคุยกับเราก็ต้องโฟกัสกับเรา ทำให้แล้วบรรยากาศมันดีด้วยมัน relax มันไม่ได้ทางการมากอ่ะมันเลยทำให้ เรื่องของคุณภาพที่อยู่ด้วยกันน่ะ มันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเพราะมันไม่มีอะไรที่วอกแวกนะเวลาจะคุยจะสื่อสารอะไรมันก็ สามารถทำให้เขาเปิดใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่สี่ครับคือเป็นกิจกรรม entertain ที่แบบ ผมให้ว่ายอดเยี่ยมที่สุดเลย หนึ่งก็คือมันไม่ได้ผิดศีลอ่ะเออหลายคนมันชอบนึกว่าเฮ้ย entertain สุดยอด entertain คือมึงต้องพาไปเที่ยวผู้หญิงเนี่ยซึ่งมันก็มันก็คงใช้ได้กับบางวงการอ่ะแต่กอล์ฟอ่ะมันใช้ได้ทุกวงการกับคนระดับสูงนะครับ แล้วมันเป็นอะไรที่ สามารถ entertain ด้วยแอลกอฮอล์ได้คือสนามกอล์ฟเนี่ย ทุกที่นะเข้าใจว่าทุกที่เขาอนุญาตให้ดื่มเบียร์หรือว่าพวกเหล้าได้สูบบุหรี่อะไรเงี้ย relax นะครับแบบแมนๆด้วยแล้วก็เรื่องของดนตรีนะครับก็สามารถเปิดได้แต่ก็อย่าไปให้มันแบบเออกระเลิกนะให้มันแบบเหมาะสมเนาะอย่าไปแบบเดือดร้อนคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรื่องของ การ entertain เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับ อย่างที่ห้าครับคือกิจกรรม แบบ invitation ต่างๆที่ยอดเยี่ยมที่สุด คือเวลาเราจัดสัมมนาเราจะรู้ว่าเราอยากจะเชิญลูกค้าระดับสูงสุดมาอยู่แล้วแหละแต่สัมมนาเนอะคือมันก็จะแบบโอเคแหละต่อให้เป็นห้าดาวอะไรอย่างเงี้ย บางทีลูกค้าเขาก็ติดบ้างไม่สะดวกบ้างแต่พอกอล์ฟมันเป็นอะไรที่มันกึ่งทางการไง แล้วถ้าคุณจัดแบบ เชิญลูกค้าผู้มีเกียรติอย่างเงี้ยที่เป็นแบบขาใหญ่อะ มาร่วมตีกอล์ฟนะผมบอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะแห่กันมาหมดเนี่ยโคตรเยอะเลยครับ ระดับเจ้าของเนี่ย มันเป็นกีฬาที่โอเคจัดอีเวนต์มันใช้เงินนะกอล์ฟก็ใช้เงิน แต่ความคาดหวังคือฝั่งเราอ่ะถ้าเรามีทีมเซลล์อ่ะ ทีมเซลล์เราไม่ต้องตีเป็นก็ได้นะหรือพนักงานเรา staff อ่ะเราอยากให้ ทีมเซลล์หรือว่าทีมงานรู้จักลูกค้าแบบทั่วกัน ก็ใช้กอล์ฟเนี่ยแหละครับ คือตีไม่เป็นแล้วก็ส่งเด็กเราไปดูแลลูกค้าแต่ละก๊วนอย่างเงี้ย ถ้าเราเชิญมาเยอะก็ดูให้มันทั่วถึงใช่ไหม มันก็ทำให้ลูกค้ารู้จักทีมงานเราแบบดีมากขึ้นเลยครับ เวลาจบ อีเวนต์แบบเนี้ยกลับไปเจอกันที่ออฟฟิศก็เป็นไงง่ายสิ เพราะว่า ลูกค้าเขาก็ ทำรู้จักกันมาแล้วจากกีฬากอล์ฟนะครับ เลยบอกเลยว่ามันมันเจ๋งมากนะ ดีกว่างานโรงแรมอีกผมกล้าพูดเลย เพราะว่ามันไม่ต้องทางการมากเนี่ยแหละนะครับ อย่างที่หกครับ คุณเองได้ปล่อยของด้วย อันนี้สำคัญนะ คือตีกอล์ฟไม่ใช่แบบกูเอาเทพเอาเก่งแบบไม่สนใจช่างแม่งหรือหัวร้อนไม่ใช่นะ ตัวคุณเนี่ยต้อง เก็บทรงมากๆนะครับ คือเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละ ยิ้มแย้มเนาะแบบเซลล์อะ คือเซลล์คือมึงกับลูกค้าเนี่ยกูขอเอาแบบ เฮ้ย คือมึงต้อง วี ไอ พี หน่อยทำตัวดีๆใช่ไหม นิ่งนะทำ ตีกอล์ฟอย่าไปใช้อารมณ์ตียังไงก็ต้องพูดฝากเรื่องนี้นะ แล้วก็เรื่องของวางแผนอย่างเงี้ย คือคิดให้มันรอบคอบหน่อย ให้ให้เขาเห็นนะว่าคุณเป็นคนที่แบบ เออ เฮ้ย มันน่าทำธุรกิจด้วย มันก็แสดงออกจากการตีกอล์ฟเนี่ย คุณคุณเห็นด้วยปะเช่นคุณตีแล้วคุณเออตั้งใจ คุณวางแผนต่อให้พลาดไม่เป็นไร แต่ว่าคุณแบบ คุณ มีกลยุทธ์อ่ะ เออ คุณดูแบบ มีความจริงใจหรือว่าอาจจะ เสียก็จริง แต่ว่าคุณไม่ได้หงุดหงิดอ่ะ คุณยืดหยุ่นอย่างเงี้ย เออ คุณปรับตัว คุณเจอสถานการณ์อะไร แล้วคุณก็แบบ ยิ้มไปกับมันนะเฮ้อ คือกอล์ฟมันอุปสรรคเยอะไง มันมีทรายมีน้ำบ้าง ถ้าคุณเอาแต่หัวร้อนโอ้ยกูตีไม่ดีแม่งเย้ยคือลูกค้าเห็นแล้วไอ้เหี้ยนี่แบบกูไม่อยากทำธุรกิจกับมึงเท่าไหร่นะ พอดูแล้วมึงเจอแค่เรื่องแบบเนี้ย มึงก็ไปไม่เป็นละ เห็นไหม คุณได้โชว์อะไรที่มันเป็นความนิ่ง ความ ความน่าเชื่อถือตรงเนี้ย นะ มันก็เลย เป็นโอกาสสำหรับเราด้วย ถ้าเราตัวเล็กก็จริงอาจจะไม่ได้นามสกุลดังบ้านรวยมหาศาล แต่แบบเราไปแสดงออกด้วยการกระทำไงว่าเราแบบ เรานิ่งเราสุขุมเนี่ย คือ โคตรมีค่านะครับ แล้วมันจะทำให้หลังจากนั้นเนี่ย มันเป็นที่จดจำแล้วลูกค้าไว้ใจมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้ปาก นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมให้เลยเรื่องกอล์ฟนี้ ผมก็มีครับ อาจจะมีไปตีเฮี้ยเฮี้ยบ้างตีคนเดียวไม่ได้เรื่องเงี้ยแต่ว่าเออถ้าอยู่กับลูกค้าเนี่ย ผมจะแบบเข้าสู่โหมดมืออาชีพ แล้วก็มีทรงนะ ผมใช้คำนี้ นะครับ แล้วก็เรื่องที่หกครับ คือเรื่องของประสบการณ์เนี่ยแหละ ที่มันเป็นประสบการณ์ดีๆเนาะคือถ้าตีดีสนามดีเนี่ย สมมติโอเคแหละ อาจจะไม่ได้คุยกันสี่ห้าเดือน อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ้าง แต่พอไปนึกถึงเรื่องกอล์ฟเนี่ย คุณจะจำได้เลย ผมก็จำได้ ทุกวันนี้ยังจำได้เลย ผมไปตีกับใครบ้างนะครับ เพราะว่ามันมีความทรงจำไง รวมกันตั้งห้าชั่วโมงเนาะ ห้าชั่วโมงนั้นก็ต่อเนื่องเลยอย่างที่เจ็ดคือแบบ เวลา เวลาคุยแล้วด้วยความว่ามัน relax อะคือบรรยากาศเนาะ environment เรื่องของสภาพแวดล้อมอะมันกึ่งทางการมันชิลๆแบบสนามมันสวยอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ลูกค้าเนี่ยกล้าที่จะเปิดใจคุยเรื่องส่วนตัวของเขาเหมือนกันนะครับหรือความต้องการทางธุรกิจ หรือแม้แต่ความท้าทายปัญหาอย่างเงี้ยเขาจะเปิดใจคุยกับคุณตรงๆหรือว่าแบบคุณไปถามตรงๆก็ได้เลยนะ แบบจะเป็นผู้ชนะเนี่ยตอนนี้ยังมีอะไรติดค้างไหมอะไรเงี้ยเชื่อเลยครับเขาจะบอกข้อสอบเลย นะ ผมให้เลยครับก็มีเจ็ดอย่างครับที่กอล์ฟเนี่ยทำให้คุณเป็นสุดยอดนักขายเนี่ยแค่ฟังดูก็รู้แล้วว่าเออเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงหมดเลยแล้วมันแบบ มันไม่ต้องใช้ปากทำงานขนาดนั้นนะครับมันเน้นเรื่องการกระทำแล้วก็ จริงอยู่ครับมันต้องใช้เวลาซ้อมนานมากนะกว่าจะตีได้แบบมีทรงตีโอเคสนุกสนุกอ่ะ ก็ต้องลงทุนกับตัวเองมันก็ไม่ต่างกับเข้ายิมหรอกคือมีซิกแพคหุ่นดีอ่ะคือจริงๆลูกค้าเขาก็เคารพคุณนะเพราะคุณมีวินัยอ่ะทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำโอเคไหมนะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับกีฬากอล์ฟนะครับที่ทำให้คุณเป็นสุดยอดนักขายนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe กูนี่แหละเซลล์ร้อยล้านครับทั้ง Facebook และ YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ